ค่ะสวัสดีค่ะ cutechanel นะคะ ตอนนี้ cutechanel อยู่ที่ ริมโขงนะคะ นครหลวงเวียงจันทร์เช้านี้อากาศสดชื่นค่ะ แดดไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ จะมีอะไรแนะนำก็คือมี Amazon ที่ นครหลวงเวียงจันทร์ด้วยนะคะ นี่ตึก Amazon ใหญ่โตเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่า ในนี้มีอะไรบ้าง มีเหมือนที่ประเทศไทยไหม ข้ามถนนก่อน นี่ค่ะ ก็มีเสา Amazon ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นตุ๊กๆนะคะ บริเวณนี้ก็เป็นหน้า ร้าน นี่ค่ะ Amazon ดูข้างในมีอะไรบ้าง นี่ภาษาลาวค่ะ ดึง เนี่ยบริเวณภายใน ตกแต่งได้สวยงามมากนะคะ แต่ว่ามีเพลง ก็มีพวก ของที่เกี่ยวกับ Amazon มีพวก กระติกน้ำอะไรพวกนี้ค่ะ แก้วอะไรเงี้ย มีเหมือนประเทศไทยนี่บริเวณมุม ทานกาแฟนะคะ มีขนมอะไรบ้างดูสิ น่ากินทั้งนั้นเลย มีขนมเค้กด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันน่าจะสั่งค่ะบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นพวกขนมเค้กนะคะ จะสั่งอะไรดีนะ ผู้สาว เอาเค้กส้ม ทอดค่ะ เท่าไหร่คะ 2,000 กีบค่ะ 20,000 ก็คือ80 บาท ช้อน กินนี่ อ๋อ อันนี้เป็นค่าเงิน นี่ค่ะ ภาษาลาวนะคะ ได้แล้ว นี่ค่ะ เค้กส้ม โกโก้มีปะ โกโก้เย็นมีปะ
โอเค ที่ได้แบงค์สองนิดนึง คน อ๋อ3,000โอเค ได้ยินว่า9,000โทษที ลบได้
เอาโกโก้เย็นเท่าไหร่คะ
โกโก้เย็น13,000 กีบเจ้า
13,000 13,000นี่เท่าไหร่เนาะ
60 บาท
อ๋อหน้าหนึ่ง
แก้วหนึ่งเนาะ
ก็จะแพงกว่าประเทศไทย10 บาทนะคะ เพราะว่า อันนี้เขาขนส่งคิดค่าขนส่ง แต่การชงก็น่าจะเหมือนกัน นี่ก็เป็นเครื่องชงกาแฟ นี่เป็นราคานะคะ เป็นภาษาลาวนี่ นี่ค่ะ ก็มีเพลงเบาๆฟังนะคะ เดี๋ยวเรามารอโกโก้ นี่ค่ะเค้กส้ม ที่ นครหลวงเวียงจันทร์ แกะก่อน เขาไม่แกะให้เลยเนาะเขารู้ว่าเราซื้อไปกินบนรถ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะโกโก้เย็นแล้วก็กินกับเค้กส้มนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวcutechanelจะลองกินนะคะว่า เค้กที่นี่จะอร่อยเหมือน ทั่วไปไหม เค้กเนื้อนุ่มนะคะ ประกอบกับมีกลิ่นส้มแล้วก็เนื้อส้มเข้ากันดีมากเลย กินกับโกโก้ เข้ากันดี รสชาติที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ กลิ่นโกโก้หอม อร่อยค่ะ เค้กส้ม เนื้อแป้งเขาละเอียดดีนะคะ มีเนื้อส้ม โปะอยู่ข้างล่างด้วย ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ ส้มเปรี้ยวดี อร่อยค่ะ ก็เป็น หนึ่งเมนู ที่cutechanel จะแนะนำนะคะ นี่ค่ะ Amazon มีอยู่ในประเทศลาวแล้ว เพื่อนๆมาไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่มี coffee ดื่มหรือว่าทาน มีค่ะ แล้วก็มีปั๊มน้ำมันด้วยปตท.มี มินิมาร์ทจิฟฟี่นะคะ นี่ค่ะชมบริเวณด้านหน้านะคะ อยู่ติดริมโขงเลยค่ะ ที่ Amazon ตอนเช้าก็จะมี ประชาชนมาหรือนักท่องเที่ยวมาออกกำลังกายนะคะบริเวณริมโขง เย็นก็มีตลาดนัดหรือถนนคนเดินนะคะ เช้าวันนี้อากาศดีค่ะสดชื่น ค่ะก็ฝากข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่จะมา เที่ยวนครหลวงเวียงจันทร์นะคะ มีทุกอย่างค่ะ ของกินมีทุกอย่าง โอเคค่ะ